ข้อ 169 อีกประการหนึ่ง แม้ความเสื่อมจากโคจร วงเล็บคือทำเป็นดุจอาหารของตน ก็จัดว่าเป็นอาทีนพ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเมื่อทรงสอนภิกษุทั้งหลายผู้เว้นการสำรวมอินทรีย์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายชื่อว่าภิกษุจะถือนิมิตในรูปเป็นต้น ด้วยสามารถสุภนิมิตไม่ควร เพราะถ้าเธอทำกาละเสียในสมัยนั้นไซร้ก็จะบังเกิดในอบายมีนรกเป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าถือสุภนิมิตในรูปเป็นต้นดังนี้แล้ว มีพระประสงค์จะทรงแสดงเทศนาพร้อมทั้งอุปมาอีกตรัสว่า เวลาที่ท่านทั้งหลายแลดูรูปก็ดี เวลาที่ไม่แลดูก็ดีมีอยู่ วงเล็บแต่ในเวลาแลดู อย่าพึงแลดูด้วยสามารถสุภนิมิต พึงแลดูด้วยสามารถอสุภนิมิต อย่างนี้ท่านทั้งหลายก็จะไม่เสื่อมจากโคจรของตน ก็อะไรเล่าเป็นโคจรของท่านทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อริยมรรคมีองค์8 โลกุตตรธรรม9 วงเล็บนี้แลเป็นโคจรของท่านทั้งหลาย เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายประพฤติในโคจรนั้นอยู่ มารจักไม่ได้ช่องโอกาส ก็ถ้าท่านทั้งหลายรู้อำนาจกิเลสจักแลดูวงเล็บรูปเป็นต้น ด้วยสามารถสุภนิมิตไซก็จักเสื่อมจากโคจรของตน ดุจสุนัขจิ้งจอกชื่อว่าปูติมังสะดังนี้แล้ว ทรงนำอดีตนิทานมา